ตะลุยสวนเกษตรน้องนิดสวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะเช้านี้นะคะ เช้านี้อากาศค่อนข้างที่จะดีกว่าทุกวันนะคะ เนื่องจากวันนี้ไม่มีฝนแล้วปกติตอนเช้าๆแบบนี้นะคะ จะมีฝนตกปล่อยๆแต่วันนี้ก็ยังไม่มี แต่ว่าก้อนเมฆนะคะ อยู่ต่ำมากเลยแบบนี้อาจจะตกมาอีกได้นะคะ ก็ยังไม่มีแสง อาทิตย์ ยังไม่มีแสงอาทิตย์นะคะ เห็นไหมคะว่ารอบๆท้องฟ้าก้อนเมฆอยู่ต่ำมากนะคะ เขาก็อาจจะตกมาได้อีกนะคะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาดูเกษตรผสมผสานของเรานะคะ นี่ก็คือแปลงแตงกวาที่เราเก็บหมดแล้วขายหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็ รื้อแตงกวาไปหมดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็ปลูกแตงกวาใหม่นะคะ โดยรอบนี้เราปลูกแตงกวานะคะ เราไม่จำเป็นต้อง ปลูกตามรูน้ำหยดอย่างเดียวนะคะ เรา ปลูกเน้นที่ต้นนะคะจำนวนต้น เพราะว่าเวลาที่เก็บลูกเราจะได้เก็บเยอะๆเราไม่ได้การปลูกของเราครั้งนี้นะคะ เราไม่ได้ใช้น้ำหยดอย่างเดียว เพราะว่าเรายังมีสายยางแบบนี้นะคะ ไว้ลดต้นลดใบของเขานะคะ อันนี้คือตัวช่วยของเรานะคะ เราก็เลยทำแบบนี้เนาะ ค่ะ จำนวนต้นเยอะๆ ก็จำนวนลูกอาจจะเยอะตามนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราปลูกทั้งหมด 5 ร่องด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆเห็นเรื่อยๆนะคะ ว่าแปลงแตงกวาของเรา 5 ร่องนี้ จะ งามไหมนะคะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ บางช่วงก็ถี่ยิบเลยนะคะ แตงกวาเราเน้นจำนวนต้น แล้วก็จำนวนลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนเนาะ แปลงที่เราปลูกตรงนี้นะคะ เราก็ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ ขุดดิน แล้วก็ฆ่าเชื้อแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขาหมดเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะปลูก ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆดูแค่นี้ก่อน